สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะอ่ามันเท่ากับกลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องจ้าเนาะกับแนวทางตัวเลขอ่าก่อนอื่นค่ะแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะอ่าเดี๋ยวเฮามาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะคำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เอาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแอดกสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาสรุปผลค่ะแนวทางลาวพัฒนา สูตรตารางพารวยเนาะค่ะงวดวันที่ ยี่สิบสาม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะสายวิ่งรูดแอดให้ที่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เนาะเจ็ดศูนย์หนึ่ง คือสายวิ่งรูดจับวินแอดให้ที่ เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด เนาะเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด ค่ะจะเป็นตัวจับวิน ผลค่ะ สี่หกแปดสี่แปดเจ็ด สี่หกแปดสี่แปดเจ็ด เนาะจะเป็นผลงวดวันที่ ยี่สิบสาม สำหรับสองตัวบนจะเป็น แปดเจ็ดเจ็ดแปด เนาะสายวิ่งรูดแอดมาค่ะจับวินมีเจ็ดบ่มีแปดค่ะพี่น้องจ๋าจับวินมีเจ็ดบ่มีแปดเนาะสายจอยแอดได้เจ็ดเก้าค่ะเพิ่นมาเจ็ดแปดแปดเจ็ดแอดก็รุดไปเนาะค่ะเนาะสำหรับสองตัวล่างจะมีสี่หกกับแปดสี่แอดก็รุดไปอีกเช่นกันค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางงวดวันที่ยี่สิบสามแอดก็ต้องขออภัยนำเนาะค่ะเนาะกะรุดไปค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเราสรุปผลแล้วเดี๋ยวแอดกะสิพามาเบิ่งแนวทางงวดต่อไปเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาค่ะ อ่ะเลขตารางค่ะเจ็ดศูนย์หนึ่ง ห้าเก้าแล้วก็สาม เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าเก้าแล้วก็สามสายวิ่งรูดค่ะแอดให้ที่เจ็ดศูนย์หนึ่งพี่น้องจ๋าเลขตัวเดิมเลยเนาะสำหรับสายวิ่งรูดก็คือเจ็ดศูนย์หนึ่งคือเก่า จับวินค่ะจับวินแอดให้ที่ห้า เจ็ด เก้าหนึ่งแล้วก็สาม อ่าปากกาเบิร์ดพี่น้องจ๋า อ่าขออภัยหลายๆค่ะบ่คันได้เขาในเมืองอยู่บ่คันมีปากกาเลยเนาะค่ะ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามคือ จับวินเนาะเรามาดูสองตัวบนล่าง สองตัวบนล่างแอดให้ที่เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะ อ่ะสำหรับสองตัวบนล่างแอดคัดให้แค่หกแนวทางเนาะค่ะเนาะหลักละสองคูค่ะ สามตัวตรงโต๊ดแอดคัดให้สองชุดชุดละห้าตัวเนาะก็จะเป็นสิบตัวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับสามตัวตรงโต๊ด อ่าแนวทางแรกค่ะศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดห้า ห้าเก้าสาม ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดสาม อันนี้จะเป็นชุดแรกค่ะ ชุดที่สอง สามเจ็ดเก้า สามศูนย์ห้า เก้าห้าหนึ่งค่ะ หนึ่งสามเก้า แล้วก็สุดท้ายค่ะ สามเจ็ดสาม ถามมากระจดไว้แคปไว้เนาะค่ะ เพื่อป้องกันการลืมบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะ แนวทางหวยแนวทางตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณเนาะ เพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดปะปนกันไปจ้ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งแล้วก็แนวทางของแอดก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นแอดขออนุญาตกลับหัวค่ะ สำหรับงวดวันที่ยี่สิบห้าเนาะ วันที่ยี่สิบห้า อ่าสองตัวบนนี้งวดนี้แอดมักเจ็ดพี่น้องจ๋า แอดมักเจ็ดเนาะ จะเป็นเจ็ดหยังเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ สายวิ่งรูดกะห้ามพลาด อ่าเรามาดูตัวเจาะตัวเน้นเนาะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้น เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็ สามเจ็ดเก้า ตัวเจาะตัวเน้นคือตัวแต้มสีเนาะ ตัวเจาะตัวเน้นคือตัวแต้มสี ถามมาค่อยตามเนาะค่ะบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านค่ะ แนวทางหวยแนวทางตัวเลขกะมีเขามีรุดเนาะค่ะเนาะ มีเขามีรุด สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเฮงๆรวยๆปังๆเนาะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้คือเก่าเนาะ ไอ ดี ไลน์ค่ะ เอส เอ วาย หกหกหกเก้า เอส เอ วาย หกหกหกเก้า จ้า แอดก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ